ทรงนี้หล่อมากค่ะ เตรียมส่งลูกค้าแบบนี้นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบบทอมือนะคะ ลูกค้าเป็นไหมฟอกค่ะ สีคือแบบใส่เท่มากนะรุ่นนี้จะเป็นโคนดำไล่เฉดเป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะไม่สั้นมากนะคะ ลูกค้าจะเป็นการแบบซอยซอยสไลด์เข้าทรงแบบนี้นะคะ ลูกค้าให้ดูด้านหลังค่ะนะคะใครที่ว่าจะเอาทรงนี้แต่สีดำได้ไหมได้ค่ะ ลูกค้าสามารถสอบถามดูเฉดสีได้นะคะ ลูกค้าด้านหลังเนี่ยจะเป็นการซอยเข้าทรงแบบนี้จะคล้ายๆออกเป็นรากไทรนะแต่ถ้าสมมุติใครบอกว่าสามารถที่จะไปตัดออกได้ไหมเอาสั้นกว่านี้อีกได้ไหมได้ค่ะ คือแต่ว่าแนะนำให้ลูกค้าให้ช่างตัดนะคะ เพราะว่าร้านเนี่ยก็จะตัดตามแบบของร้านให้ก็คือแบบนี้นะจะมีการอัดเซตสเปรย์เล็กน้อยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเข้าทรงหล่อมากค่ะนะคะ ใครสนใจสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเสยได้แสกได้เวลาเราใส่เราจะมัดก็ได้จะเสยก็ได้จะแสกก็ได้นะเวลาใส่ก็คือใส่ครอบไปได้เลย หรือว่าจะติดเทปติดกาวเพิ่มด้านหน้าก็ได้นะคะ มีไรผมแบบนี้ค่ะ เวลาแสกเห็นเป็นการทอแบบนี้นะคะ ปกติ 3,590 บาท ตอนนี้มีพร้อมจัดส่งนะคะ เพียงแค่ 3,390 บาทค่ะ